ร่อยค่ะคุณแม่จ้าลูก ขอบคุณนะคะ ลูกเปีย ลูกไข่นุ้ยก็ bye bye มาขอบคุณค่ะ น้องข้าวแช่ก็ยังอยู่กับพี่สายทอง สวัสดีค่ะ คุณพี่นงจากลูกจันเป่งนะคะ หญิงพจมานน้องไม่หมุนค่ะ จากลูกเปียจ๋าขอตัวนะคะแม่จ้าลูกมณีกับไอ้อูมาอยู่กับแม่นะนานๆแม่ขอบคุณนะ Guten Appetit จ้า Danke schön แม่อ่านได้นะ แต่ว่าถ้าจะอ่านเยอะๆ ถ้าเป็นตัวหนังสือเยอะๆก็ไม่ได้ ถ้าเป็นคำๆอย่างเงี้ยแม่อ่านได้ เนาะแล้วก็ตอบได้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นหนังสืออย่างพวกราชการอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยแม่จะ เอ่ออ่านได้แต่มันก็ช้าแล้วเราต้องทำความเข้าใจกันด้วยไง อร่อยอร่อยค่ะทานให้อร่อยนะคะ คุณแม่จ้า บ้านหนูตกไปเมื่อกี้นี้ค่ะ มันตกไปแล้วเนี่ย ลมเริ่มมาอีกแล้ว แล้วก็แดดเริ่มหาย เดี๋ยวก็น่าจะตกอีกแหละ
ผักแห้งหอมผักขะแงงจากโคกน้องนาลุงพลคนพัฒนา เป็นปราชญ์สาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสาเบิกโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงมาเลี้ยงตนพวกเขาทุกคนรัก
พี่ออนจากคุณเจเจจ๋า
สา พวกเขาทุกคนรักสามัคคี
แม่นั่งอยู่ในครัวนะ มันก็เลยสะดวก หามันอยู่ในครัวนี่แหละ
ลุงพลคนเทือกเขาภูผา
เพราะทุกๆวันแม่ก็จะนั่งอยู่เออ ห้องกินข้าวบ้าง อุ้ย
ชัยพลปาแตน
<laughs> นี่
สู้ต่อไป
เวลาแม่ทำอะไรไม่ได้แม่ก็ใช้ไอเนี่ย
จำปา
เวลาที่เราหั่นไม่ออกเนาะก็ใช้เอ่อสากเนี่ยทุบมันจนมันจะเละหมดแล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆแม่ด้วย เออ เห็นไหมมันเกะกะมากเลย
ผู้ไทยสกลเด้อผู้เกือคำ
<laughs> ตลกดีนะชีวิตคนนี่
ลมพัดวันคือคอ ลุงพลผม
ขอบคุณมากค่ะพี่นง ติด
ไม่ทำจากถิ่นฐานเมือง
ติดหรือแดดออก เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอะไรออก
บ่ลืม เอฟ ซี ลุงพล ขอบคุณทุกคนมาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายหลาย ขอบคุณจากใจเด้อ เอฟ ซี ลุงพล ขอบคุณจากใจเด้อ เอฟ ซี ลุงพล เด้อเด้อ เด้อเด้อลุงพันไทยบ้านนอกเด้อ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 
คนที่ร้องเพลงนะ ขอบคุณจ้าพี่นงจ้า ชื่อพี่นง พี่สายทองก็เรียกพี่นงนี่แหละ ขอบคุณจ้าน้องเจเจ ฝากด้วยนะคะ ฝากเจเจด้วยจ้าอย่างบ้านหลังเล็กๆอยู่นะ ก็เจเจเขาก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งร้องเพลง นะจ๊ะ
พักบนคือ
แล้วก็ไม่รู้สิไม่แน่ใจนะ มีทั้งล่องเรือด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ บรรยากาศดีจังครับ เออ อยู่ในหน้าต่างนะ อยู่ในบ้านแล้วก็
เกิด
ถ่ายออกไปจากหน้าต่างนะ ก็จะรกแบบนี้แหละในสวนก็รกมากเลย
ภูผาเหล็กไฟจากมาด้วยความอาลัย มาฝากหัวใจ ไว้อยู่จำปา ลมพัดแห้งหอมผักขะแยงจากโคกน้องนา ให้คนคงพัฒนา เป็นปราช
บรรยากาศดีหรือบรรยากาศรก ที่ต้นใหญ่ๆเก่าๆนั่นเป็นต้นเชอร์รี่นะ แต่ลูกเขาหมดแล้วแหละ ลูกเขาแห้งๆเหี่ยวๆหมดเลย ไม่ได้เก็บมันหรอกนะ ปล่อยมันแห้งอยู่บนต้นนั่นแหละ
พอเพียงมายืน
อืม
พวกเขาทุกคนรัก
แล้วใครเห็นมั่งไอ้ที่ดอกขาวๆอยู่ข้างนอกนู้นน่ะ มันจะเป็นดอกขาวๆเห็นไหม มันเป็นต้นภูขาวนะ ภูขาวที่คนไทยคนอีสานทางอีสานเขาเออจะเก็บมากินน่ะ
คนเธอเขา
ที่เป็นดอก